สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับทาโร่โรนะครับก็ปกติทาโร่มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมครับตัวนี้เขาทำแบบเป็นโลนะแบบเนี่ยเป็นม้วนๆแล้วก็เขียนว่าความยาวสองเมตรก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติว่าเป็นยังไงกันบ้างมีรสเข้มข้นกับรสตัวนี้นะครับที่เป็นสีส้มแน่นอนครับกับบาร์บีคิวก็เดี๋ยวก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะในตัวนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นเนื้อปลานะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแป้งมันสำปะหลัง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกลือเสริมไอโอดีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พริก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อปลา หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แป้งมันสำปะหลังนะครับ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผงบาร์บีคิวนะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกลือเสริมไอโอดีน ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเดินตามส่วนประกอบนะตัวนี้เราจะได้นะครับกับเนื้อปลามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองรีวิวว่าเป็นยังไงกันบ้าง สิบห้าบาทนะจ๊ะกับความยาวสองเมตร ตรันตรันเฮ้ย ประทับใจแพ็กเกจจิ้งนะยูก็ยังแบบมาม้วนอย่างนี้กันอย่างนี้อีกทีเหรอ อาชีพเขียนวิธีกินไว้ด้วยนะครับ ฉีกตามรอยหมุนนะครับและดึงปลายที่หมุนจากด้านข้างนะครับใช้สองใช้สองนิ้วด้วยนะ แล้วก็เคี้ยวให้เพลินนะครับโอเคมา ชิมกันนี้เป็นยังไงกันบ้างตรันตรันใจหล่นจ้า ไหนอะตรงนี้หมุนน่ะ อ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับต้นนะชิมนี้ เขาเขียนวิธีกินก็คืออย่างนี้เหรอ น่าธรรมดา ผมพูดลงครับ รสชาติคือทาโร่อันเก่าแหละเพียงแต่เขาเปลี่ยนมาเป็นม้วนม้วนม้วนเลย อันนี้เราชิมบาร์บีคิวดิ อ่ะก็เขียนวิธีการกินไว้เหมือนเดิมนะครับ เพียงว่ามันแพงแพคเกจจิ้งแหละเพราะมันทำสองชั้นด้วยโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต้องกินอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่ตัวเนี้ยกลิ่นบาร์บีคิวก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับคือทำให้หอมตัวนี้ก็กับกลิ่นปลาธรรมดา แต่เขาบอกนะครับว่ารสชาติก็คือทาโร่ปกตินี่แหละคือคุณแค่เปลี่ยนแพคเกจจิ้งแล้ววิธีการกินนะครับโดยส่วนตัวนะพี่ชอบกินแบบเป็นจับจับจับกินอย่างนี้มากกว่านะครับกินอย่างนี้แบบมัน มันรู้สึกแปลกๆอ่ะเราไม่ค่อยชินอ่ะแต่ว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับไอ้คนที่แบบว่าชอบเล่นโทรศัพท์ไปกินไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่เบี้ยไม่ถนัดพูดตรงเลยเบี้ยไม่ถนัดกับวิธีการกินครับ ให้ยืดๆมาทำเงี้ย ไม่ถนัด เออดื่มให้ดูนะ ข้างในเป็นอย่างเงี้ย สองเมตรได้ม้วนเท่านี้นะจ๊ะ เรามาดูนี่ก่อน เนี่ยจ้ะ เนี่ยครับ สองเมตรได้ม้วนประมาณนี้ พวกตรงอ่ะไม่ได้ต่างกับทาโร่ปกติหรอกแค่เปลี่ยนแพ็กเกจวิธีการนำเสนอนะครับรสชาติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับถ้าเกิดคุณชอบทาโร่คุณก็จะบอกว่านี่อร่อยถ้าเกิดคุณไม่ชอบทาโร่คุณก็บอกว่านี่ไม่อร่อยนะเพราะว่ารสชาติทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนจากเป็นเส้นๆอ่ะเป็นม้วน อ่ะก็ถือว่าพอกินได้ว่าไงทาโร่ก็อยู่กับเรามานานนะครับโอเคครับได้ก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม